สมัยเนี้ยหลายคนอ่ะเขามีการเข้าหาลำโพง Monitor มากขึ้น
เรา mix ด้วยหูฟังแล้วมันดีแสดงว่าคนส่วนมากที่เอาไปเปิดกับหูฟังก็น่าจะได้ยินใกล้เคียงกันลักษณะทางกายภาพไม่เหมือนกัน นะครับแล้วเราลองนึกดูว่าเพลงที่เราทำไปมันโดนเปิดผ่านอะไรบ้าง
อืม
ถูกไหมครับถ้าไปเปิดในห้างมันผ่านหูฟังหรือลำโพง ถ้ามันไปเปิดผ่านวิทยุในรถฟังผ่านหูฟังหรือลำโพงถ้าไปเปิดใน
อืม
event hall ใหญ่ๆมันผ่านหูฟังหรือลำโพงเพลงมันถูกผ่าเปิดผ่านลำโพงมากกว่าหูฟังถึงแม้ปัจจุบันคนน่าจะใช้หูฟังมากขึ้นเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนเราอยากได้ยินเสียงแบบไหนเราคุ้นเคยกับอะไรแล้วเราทำอะไรยิ่งเสียงความถี่ต่ำความยาวคลื่นยิ่งกว้าง
อืม
มันต้องการการสั่นสะเทือนของหน้าดอกลำโพงที่กว้างเพื่อที่จะให้เสียงมันพุ่งไปตรงๆได้ยิ่งดอกลำโพงมันใหญ่เท่าไหร่มันจะตอบสนองต่อความถี่ต่ำได้ดีขึ้นได้มากขึ้นเท่านั้นห้องแต่ละห้องครับขนาดที่ไม่เท่ากันอะคูสติกที่มันไม่เท่ากันมันก็จะตอบสนองต่อเสียงที่ถูกปล่อยออกมาจากลำโพงไม่เหมือนกัน
อ
แต่ในืทางกลับกันเราอาจจะไม่ต้องปรับอะไรเลยก็ได้นะครับปรับที่ตัวเรามันต้องหาความพอดีตรงนี้ให้เจอ
ม
Music Arms.
สวัสดีครับผมโรจน์นะครับ หลายๆคนคงสงสัยครับว่าในการที่เราจะเลือกซื้อลำโพง Monitor สักหนึ่งคู่เนี่ยเราควรจะเลือกซื้อประมาณไหนถึงจะเหมาะกับห้องของเราเดี๋ยววันนี้เราไปหาคำตอบครับและวันนี้ได้ได้รับเกียรติจากอาจารย์พีทมาพูดคุยกันครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ตามหัวข้อครับอาจารย์
ครับ
ก็คือผมมองว่าสมัยเนี้ยหลายคนอ่ะเขามีการเข้าหาลำโพง Monitor มากขึ้น
อืม
เพราะว่าผมอยากรู้ว่าแบบหลายคนบอกว่าอย่า mix เพลงแค่ในหูฟัง
อืม
เราควรจะมีลำโพง Monitor ด้วย
ครับ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ก็ถ้าผมลองหาคำตอบคำถามนี้แล้วกันนะครับลองนั่งคิดดูเนี่ยผมว่าคำตอบที่น่าจะสมเหตุสมผลที่สุด
ครับผม
make sense ที่สุดก็คืองานเราที่ mix อะมันถูกเอาไปเปิดผ่านอะไรมากกว่ากันระหว่างหูฟังกับลำโพงเพราะว่าถ้าเรา
อืม
mix ด้วยหูฟังแล้วมันดีแสดงว่าคนส่วนมากที่เอาไปเปิดกับหูฟังก็น่าจะได้ยินใกล้เคียงกันแต่ถ้าเกิดมันโดนเอาไปเปิดผ่านลำโพง มันจะเริ่มมีความต่างแล้ว
อ่า
นะเพราะเราไม่ได้ยินผ่านลำโพง
ครับผม
นะครับเอาเอายังไม่ต้องสนใจว่ายี่ห้ออะไรแพงแค่ไหนอะไรคือลักษณะทางกายภาพไม่เหมือนกัน นะครับแล้วเราลองนึกดูว่าเพลงที่เราทำไปอ่ะมันโดนเปิดผ่านอะไรบ้าง
อืม
ถูกไหมครับถ้าไปเปิดในห้างมันผ่านหูฟังหรือลำโพง ถ้ามันไปเปิดผ่านวิทยุในรถฟังผ่านหูฟังหรือลำโพงถ้าไปเปิดใน
อืม
event hall ใหญ่ๆมันผ่านหูฟังหรือลำโพง
อืม
พี่ก็ยังเชื่อว่าเพลงมันถูกผ่าเปิดผ่านลำโพงมากกว่าหูฟังถึงแม้ปัจจุบันคนน่าจะใช้หูฟังมากขึ้นเมื่อเทียบกับเมื่อก่อน
ครับผม
นะครับอันนี้คือน่าจะเป็นเหตุผลอันหนึ่งที่คิดว่าค่อนข้างจะสมเหตุสมผล มัน
อืม
เอ่อการที่เราจะ mix ผ่านอะไรเนี่ยสุดท้ายพี่มองว่ามันคือความถนัดของแต่ละคน
ครับผม
แต่ว่า ข้อดีคือถ้าเรามีทั้งหูฟังและลำโพงเราสามารถเช็คงานได้เมื่อถูกเปิดผ่านทั้งสองรูปแบบในการฟัง
แล้วก็ผมมองว่าแบบสมัยเนี้ย คือลำโพงอ่ะมันมีขนาดให้เลือกค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม
มันไม่ว่าจะเป็นแบบสามนิ้วสามจุดห้าสี่สี่จุดห้า
ครับ
ห้าขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
ผมอยากจะรู้ว่าแบบสมมติว่าห้องเราอ่ะ มันมันก็มีหลายขนาดใช่ไหมครับ
ครับ
อยากรู้ว่าในแต่ละห้องอ่ะมันเหมาะกับพวกลำโพงแบบไซส์ประมาณไหนบ้าง
จริงๆอันเนี้ยตอบยากมันอยู่ที่ว่าเราอะสุดท้ายนะเหมือนกับไอตัวที่ถามเลยว่าหูฟังหรือลำโพงดีกว่ากัน
ครับผม
สุดท้ายเราเคยชินอันไหนถนัดอันไหนและตัดสินใจกับอันไหนได้แม่นยำกว่ากัน
ครับผม
บางคนคุ้นกับหูฟังก็ตัดสินใจได้แม่นยำกว่าสิ่งที่เราไม่คุ้น เพราะฉะนั้นการเลือกลำโพงกับห้องนะครับพี่ว่ามันก็จะกลับมาเรื่องที่ว่าเราอยากได้ยินเสียงแบบไหนเราคุ้นเคยกับอะไรแล้วเราทำอะไรมันเลยอาจจะไม่ได้มีคำตอบที่เหมือนแบบเขาเรียกอะไร
อืม
one size fit all เหมือนคำตอบเดียวใช้ได้กับทุกคนนะครับแต่โดยทั่วไปแล้วกันโดยทั่วไปเนี่ยเราก็กลับมามองทางลักษณะทางกายภาพของตัวลำโพงนะครับว่าอย่างอันเนี้ยไซส์ดอกลำโพงมันตัวที่เขาเรียกว่าวูฟเฟอร์ตัวล่างเนี่ยไซส์เล็กอันนี้น่าจะ
อืม ครับผม ครับผม
สามจุดห้า มั้ง
ใช่ครับ
แล้วอันนี้
อันนี้เป็นสี่จุดห้า
อ่า สี่จุดห้า ส่วนอันนี้น่าจะ
เป็นห้า
ห้านะครับก็ไล่ขนาดขึ้นมาเรามองง่ายๆว่าเสียงมันคือความถี่ครับ
ครับผม
แล้วแต่ละความถี่มีความยาวคลื่นที่ไม่เท่ากัน ถ้าเรามองเป็นฟิสิกส์เลยคือ
อืม
ความยาวยิ่งเสียงความถี่ต่ำความยาวคลื่นยิ่งกว้างมันต้องการการสั่นสะเทือนของหน้าดอกลำโพงที่กว้างเพื่อที่จะให้เสียงมันพุ่งไปตรงๆได้
อ
เพราะในืทางทฤษฎีในทางฟิสิกส์ครับยิ่งดอกลำโพงมันใหญ่เท่าไหร่มันจะตอบสนองต่อความถี่ต่ำได้ดีขึ้นได้มากขึ้นเท่านั้น
ม ครับผม
เพราะลำโพงที่ไซส์เล็กก็จะมีย่านความถี่ต่ำหรือเบสที่น้อยกว่าลำโพงที่ไซส์ใหญ่มันก็จะซ้อนกลับมาที่ห้องเราว่าห้องแต่ละห้องครับขนาดที่ไม่เท่ากันอะคูสติกที่มันไม่เท่ากันมันก็จะตอบสนองต่อเสียงที่ถูกปล่อยออกมาจากลำโพงไม่เหมือนกัน
อืม ครับผม
มันก็เลยอันเนี้ยมันจะเริ่มยากแล้วถ้าจะเอาอุดมคติว่าอยากได้ยินสะอาดจริงๆอาจจะต้องมีการให้วิศวกรมาคำนวณอะคูสติกแล้วดูความเหมาะสมให้แต่โดยทั่วไปเอาง่ายๆแบบบ้านๆเลยก็คือ
อืม
ห้องเล็กอ่ะถ้ามันเจอเบสใหญ่ๆไปสะท้อนนะครับ มันจะซึมซับไปได้ได้ช้า
ครับผม
และเบสมันก็จะล้นพอเบสมันล้นปุ๊บเราก็จะได้ยินแต่เบสเพราะความถี่ต่ำพลังงานเยอะครับ มันจะสะท้อนอยู่แล้วมันจะหึ่งอยู่นานเราก็จะไม่ได้ยินเสียงความถี่สูงหรือความถี่อื่นเลยเราก็จะได้ยินแต่เบส
อืมใช่ครับ
พอเราได้ยินแต่เบสเราทำไงครับ เราก็ตอน mix เราก็ลดเบสถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เพื่อให้เราได้ยินอย่างเหมาะสมได้ยินแบบเท่ากัน
ครับ
ได้ยินแฟลตหรือว่าได้ยินแบบแล้วมันไพเราะขึ้น แต่พอเอาไปเปิดผ่านลำโพงที่อื่น เราลดเบสไปแล้วเบสหายถูกไหม
แห้ง กลายเป็นเพลงแห้งเลย
ใช่เพราะฉะนั้นมันก็คือการที่ไอเดียคร่าวๆเนี่ยมันก็คือการหาลำโพงที่มันเหมาะสมกับห้องเราเพราะฉะนั้นด้วยเขาก็จะว่ากันว่าห้องเล็กก็ใช้ลำโพงเล็กที่ดอกลำโพงมันไซส์เล็ก
ครับผม
นะครับมันก็จะเหมาะสมกว่า มันถ้าไป search ในเน็ตดูเขาก็จะมีคนคำนวณเลยบอกห้องกี่ตารางเมตรควรใช้ดอกลำโพงเท่าไหร่โดยทั่วไป
ครับผม
นะครับมันในทฤษฎีคร่าวๆก็คือห้องเล็กใช้ลำโพงเล็กห้องใหญ่ใช้ลำโพงใหญ่เพราะว่านอกจากขนาดของดอกลำโพงแล้วครับ
ครับ
ความดังของลำโพงเล็กก็จะความดังก็จะน้อยกว่าลำโพงใหญ่
ใช่
เพราะมันต้องใช้พลังงานที่ขับดอกลำโพง
ครับผม
ตามขนาดนะครับ เพราะอันนี้ก็คือเป็นทฤษฎีคร่าวๆห้องเราเล็กใช้ลำโพงเล็กห้องเราใหญ่ใช้ลำโพงใหญ่
อืม นะแบบง่ายๆเลย
ใช่แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่ามันต้องมันต้องเรียนรู้ว่าเราลองแล้วว่าห้องเรา สามจุดห้า เป็นยังไง ใช้ไปสักพักปีสองปีอาจจะลองขยับดูไหมหรือถ้ามีเพื่อนให้ยืมยืมของเพื่อนมาหรืออะไรเงี้ยเราก็จะเริ่ม หาจุดที่ลงตัวกับเราแต่ในทางกลับกันเราอาจจะไม่ต้องปรับอะไรเลยก็ได้นะครับปรับที่ตัวเรา
อืม ครับผม
ซื้อลำโพงมาคู่หนึ่ง ทำงานที่ห้องเราจนเคยชินเสร็จแล้วเอางานเนี้ยไปฟังที่อื่นไปฟังในรถไปฟังในหูฟังผ่านหูฟังไวเลสหรือถ้ามีโอกาสไปเปิดในห้องเพื่อนหรือว่าในห้างเขาเปิดงานเราเราก็จะพอเช็คได้แล้วว่า ไอ้ที่เราได้ฟังในห้องอ่ะเมื่อไปเทียบกับที่ฟังที่อื่นแล้วมันขาดหรืออะไรบ้างแล้วเราก็ปรับที่เราแทนทดในทดไว้ในตัวเราก็ได้เหมือนกัน
อืม เหมือนแบบเราต้องรู้ character ก่อนว่าคือเราใช้เขาอะ
ใช่
เราต้องรู้ว่าเขาเป็นยังไง
ใช่เขาเป็นยังไงแล้วเมื่อเราได้ยินแบบเนี้ยในห้องเราอ่ะ
อ่า
ไปได้ยินกับระบบอื่นแล้วเป็นยังไงแล้วก็หักลบกันเอามาจูนเช่นครั้งนี้ mix มาเบสมันล้นไปหน่อย
ครับผม
ในห้องเรารู้สึกพอดีแล้วไปฟังข้างนอกล้น ครั้งหน้าลองลดเบสสักนิดนึงแล้วไปฟังข้างนอกอ่าเราก็จะเริ่มดูแล้วว่าอ๋อเราก็ปรับที่ตัวเราว่าหูเราอ่ะได้ยินเท่าไหร่คือเรียกว่าพอดี
อืม อืม แต่ทั้งนี้นั้นก็คือแบบดูว่าแบบอันไหนเหมาะกับเรา
ใช่ครับแล้วก็มันต้องสร้างความคุ้นเคยแล้วก็สุดท้ายอะครับ ดนตรีมันเหมือนศิลปะมันจะไปตัดสินยากว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีอันไหนถูกไม่ถูกถูกไหมมัน
อืม
มันต้องหาความพอดีตรงนี้ให้เจอ
ครับ
ว่าอะไรคือดี ของของเรากับกับสิ่งที่เราใช้ด้วยกับลำโพงที่เราใช้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอเคครับอาจารย์ก็คือผมเห็นเนี่ยมีหลายยี่ห้อเหมือนกันที่มันจะมีแบบพวกรูพวกเนี้ยครับ
ลูลูใช่ไหมครับครับ
ใช่ครับก็คือแบบตัวเล็กอะผมเห็นมันจะไม่ค่อยมีด้านหน้าเท่าไหร่มันจะไปอยู่แบบด้านหลังแทน
ครับ
มันคือรูอะไรครับ
มันเป็นสิ่งที่เราเรียกรวมๆว่า bass reflex ครับ
ครับผม
bass ก็คือความถี่ต่ำเนาะ reflex ก็คือเหมือนการสะท้อนออกไปมันเป็นการออกแบบทางฟิสิกส์เพื่อให้ลำโพงเล็กครับสามารถที่จะตอบสนองแล้วก็ขับย่านความถี่ต่ำออกมาได้มากกว่าที่ขนาดมันจะเป็น
อืม
ทีนี้มันอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังเนี่ยมันอาจจะขึ้นอยู่กับการออกแบบ ของแต่ละยี่ห้อแล้วก็แต่ละรุ่นนะครับทีนี้ถ้าถ้ามันไปอยู่ข้างหลังมันก็แสดงว่าเสียงเบสบางส่วนก็จะออกหลังลำโพงมันก็จะต้องมีเริ่มอาจจะต้องมีอ่านคู่มือสักนิดนึงว่าเขาบอกเขามักจะบอกว่าถ้ามี
ครับผม อืม
bass reflex อยู่ข้างหลัง ควรจะวางห่างจากกำแพงสักระยะเท่าไหร่เพราะถ้าวางชิดเกินไปเนี่ยมันก็อาจอาจจะเกิดการสะท้อนของเบสแล้วเสียงมันก็จะบวมจะอึนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม มันเหมือนแบบไปปิดรูมันไว้
ใช่หรือถ้าเกิดมันอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยเบสมันก็ออกข้างหน้า นะครับก็พวกนี้มันเป็นเรื่องการออกแบบซึ่งแต่ละผู้ผลิตเขาน่าจะมีระบุเอาไว้ว่าลำโพงมันควรจะวางยังไง
อืม อืม
แล้วก็บางรุ่นบางยี่ห้อที่ไม่มีอาจจะไม่ใช่ไม่ดีครับหรือดีน้อยกว่ารุ่นที่มี
ครับผม
เพราะว่าลำโพงที่เขาเรียกว่าเป็นซีลครับคือปิดเลยไม่มีอากาศอยู่ข้างในออกมาไม่ได้ครับ มันจะตอบสนองต่อ ความการกระแทกของเสียงได้ดีกว่าเพราะเรียกว่าลำโพงมันมันเด้งอยู่ข้างในแล้วมันโดนผลักกลับมาครับ
อืม อืม
transient อะไรพวกนี้มันจะมันจะแน่นมันจะกระชับกว่า
อืม
ทีนี้ก็อย่างก็กลับมาจุดเดิมว่าเราอยากได้ยินอะไร
อืม
แล้วเราทำอะไรอะไรเงี้ยครับอันไหนเหมาะกับเรา
ซึ่งอันเนี้ยมันก็มันก็ตรงนะครับก็คือแบบบางคนอาจจะบอกว่ายี่ห้อนั้นดีกว่ายี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ดีกว่ายี่ห้อนี้มันมันไม่จริงเสมอไปใช่ไหมครับ
มันไม่จริงสักทีเดียวในคำเราต้องตีความคำว่าดีอะถ้าเราชอบเราก็บอกว่าดีอะ ถูกไหมแต่เพื่อนชอบอันนี้เราอาจจะไม่ชอบเราก็จะบอกว่าอันนี้ไม่ดีแต่เพื่อนชอบเนี่ยครับ
อืม อ่า มันคือรสนิยมเลย
แล้ว ใช่เราพี่เชื่อว่า ไปนั่งลองดูว่า Sound Engineer ที่ mix งานและได้รางวัล Grammy Award ในแต่ละปีมีใครบ้างแล้วลองไปเช็คดูว่าเขาใช้ลำโพงอะไรเชื่อว่ายี่ห้อมันหลากหลายมาก ถูกไหมทุกคนทำผลงานที่ได้ Grammy Award ได้เหมือนกันด้วยลำโพงที่ยี่ห้อต่างกันราคาต่างกันและ เทคโนโลยีที่อยู่ในลำโพงต่างกัน
อืมก็คือเอาง่ายก็คือลำโพงอ่ะมันคือเครื่องมือแล้วกัน
ครับ
คือในการที่เราใช้เครื่องมืออะ ไม่ใช่ว่าเราใช้ของแพงแล้วเราจะทำอะไรที่เก่งขึ้น
ครับ
แต่มันคือว่าเราใช้เขาอ่ะเราเข้าใจเขามากมากน้อยแค่ไหน
ใช่มันก็ต้องมาปรับที่ที่ที่สภาพแวดล้อมเรางานที่เราทำแล้วก็จูนตัวเองเข้ากับ
อ่า
สิ่งการคือลำโพงที่เราฟังแล้วไปฟังที่อื่นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับทำถึงจุดหนึ่งเราก็อาจจะเข้าใจมันมากขึ้นแต่สุดท้ายพี่ว่าอันนี้มันตอบยากมากๆแล้วก็อีกเรื่องนึงที่เราอาจจะมองว่าลำโพง Studio Monitor มันคือ flat ถูกไหมครับ flat คือไม่มีการปรุงแต่ง
ครับผม
ทุกคนก็จะพูดว่า flat เนี่ยมันก็คือมี ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิร์ตซ์
ครับผม
แต่ถ้าลำโพงไซเล็กซ์มันอาจจะลงไม่ถึงยี่สิบมันอาจจะหกสิบถึง สองหมื่น หกสิบถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน อะไรเงี้ยอะไรก็แล้วแต่แต่
ครับผม
flat ของแต่ละยี่ห้อก็ไม่เท่ากันอยู่ดีครับ
อืม
เคยเคยลองไหมว่าไปฟังลำโพงยี่ห้อนี้กับยี่ห้อเนี้ยไซส์เท่ากันเสียงไม่เหมือนกันแล้วไหน
ใช่ครับ
แล้วเขาบอกว่าแฟลตทั้งคู่แล้วตกลงแฟลตคืออะไร
อ่า
นะครับสุดท้ายมันก็ต้องมาลองฟังแล้วก็ลองทำงานแล้วก็ลองจูนตัวเองดูว่าไอ้ balance ระหว่างลำโพงงานเราเราและการไปฟังที่อื่นมันอยู่ตรงไหน เรื่องเรื่องนี้แบบโหยาก
อืม ก็คือประมาณว่าลำโพงอ่ะบางทีมันอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดห้อง
สักทีเดียว
ด้วย อ่าซึ่งอันเนี้ยมันก็เหมือนเป็นเป็นไกด์แหละก็คือเราก็สามารถแบบเทียบได้ว่าลำโพงเนี้ยเหมาะกับห้องเท่านี้
ครับ ครับ
ก็ในกรณีที่เราไม่รู้ว่าเราจะซื้อขนาดไหน
ครับ
อ่าแล้วก็ character เอยเงี้ย ก็คือแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
โอเคครับอาจารย์แล้วก็ผมอยากรู้ว่าแบบ ไหนๆเราก็แบบเออไซส์ห้องอ่ะมันไม่จำเป็นกับขนาดลำโพงละแต่หมายถึงว่าถ้าเราแบบ
ครับ
ไม่รู้จริงๆว่าจะซื้อขนาดประมาณไหน
อ่า
ห้องของเราเล็กประมาณเนี้ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่
เนี่ยครับก็เลย search เน็ตคร่าวๆแล้วกันนะครับ
ครับผม
เขาในเนี้ยก็เจอเขาบอกว่าห้องขนาดเล็กเลยที่เขาอาจจะบอกว่า สิบถึงสิบห้า ตารางเมตรสิบถึงสิบห้า
ครับผม
ตารางเมตรก็ตีว่าแบบสามคูณสาม สามคูณสี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็แนะนำว่าเป็นห้องเขาเรียกว่าห้องขนาดเล็กอาจจะใช้ประมาณห้านิ้วลงมา
ครับ อ่าก็คือไม่ว่า
นะครับใน
สามจุดห้า สี่ สี่จุดห้า ห้าจุดห้าได้หมดเลย
อะไรประมาณนี้แถวๆนี้นะครับแล้วก็ห้องขนาดกลางอาจจะ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ตารางเมตรเนี่ยเขาก็แนะนำว่า หกจุดห้า ถึงเจ็ด นิ้วก็ใช้ได้
ครับผม
นะครับส่วนห้องขนาดใหญ่ที่ ยี่สิบห้า ตารางเมตรขึ้นไปเขาก็แนะนำว่าเป็น แปด นิ้วไปเลย
ครับ
แต่ก็อันนี้ก็อาจจะคร่าวๆเพราะว่าส่วนตัวพี่เนี่ยเคย ซื้อมอนิเตอร์หกนิ้วมาใช้ในห้องประมาณแบบเนี่ยยี่สิบ ตารางเมตรบอกเราครับก็รู้สึกว่าเบสมันก็ล้นไปอยู่ดี
อืม
แต่มันอาจจะเป็นเพราะว่ามอนิเตอร์นั้นอาจจะมีเบสเยอะและดนตรีแนวที่เราทำมันเป็นแนวที่เบสมันเยอะอะไรเงี้ย
อยู่ที่ character ด้วย
ก็ อยู่ที่ character ด้วยแต่ว่าอันอันนี้อาจจะใช้เป็น guideline คร่าวๆได้นะครับ
โอเคครับสรุปก็คือการเลือกขนาดของลำโพงมอนิเตอร์เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ขนาดห้องเสมอไปใช่ไหมครับ
ครับมันมีปัจจัยอื่นเยอะมากซึ่งอาจจะต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับแบบว่ามันคงจะไม่ได้ตายตัวซะทีเดียวอย่างที่คุยกันว่าสุดท้ายมันขึ้นอยู่กับว่าเราทำดนตรีแนวไหนเราอยากได้ยินอะไรห้องเราใหญ่เล็ก
หรือว่ามีอะไรซับหรือเปล่าอีก
เรื่องนึง ใช่อะคูสติกในห้องก็มีผลนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมาทำการบ้านให้เยอะที่สุดก่อนจะซื้อมันก็ลดโอกาสที่เราจะซื้อและผิดพลาดไปได้นะครับทางที่ดีก็คือมาลองในที่ที่เขามีลำโพงให้เราลองเยอะๆหน่อยก็ดีเช่นถ้ามาที่
ใช่ครับ ครับผม
Music Arms เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะมีหลายยี่ห้อ
ใช่ครับจริงจริงๆ Music Arms ก็มียี่ห้อก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นแบบ
แล้วก็
Presonus
ครับ
Focal Mackie อะไรนี่ก็มี
อ่าแล้วก็แต่ละยี่ห้อก็น่าจะมีหลายขนาดนะครับ
ใช่
พอเรามาลองฟังเนี่ยเอางานที่เราเคย mix หรือถ้าไม่มีงานที่ทำกำลังจะเริ่มทำงานเราอาจจะหาเพลงที่เราชอบฟังแล้วฟังบ่อยๆเคยฟังกับหูฟังเคยฟังในรถเคยฟังลำโพงทีวีอะไรเงี้ยที่เราคิดว่าเราคุ้นเคยกับเพลงนั้นนะครับเอามาลองฟังกับมอนิเตอร์แต่ละยี่ห้อเช่นยี่ห้อ A กับยี่ห้อ B อ่าเราอาจจะชอบว่ายี่ห้อ A เบสมันกระชับกว่ายี่ห้อ B เสียงย่าน
ครับผม
mid มันพุ่งกว่าอะไรเงี้ยเราเลือกสักอันก่อนเสร็จแล้วเราสมมติชอบยี่ห้อ A ก็ลอง test ดูว่าระหว่างสามนิ้วสี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้วเนี่ยเสียงมันต่างกันยังไง นะครับแล้วก็ลองเช็คกับสิ่งที่เราเคยฟังมาบ่อยๆเราก็จะเริ่มจับความแตกต่างได้ว่าอ๋อจากหูฟังเนี่ยเป็นยังไงมาฟังผ่านลำโพงเป็นยังไงแล้วก็ค่อยๆลองฟังแล้วก็ลองตัดสินใจดูว่าควรจะซื้ออันไหนไปลองนะครับ
อืม
แล้วก็อย่างในชีวิตผมเนี่ยก็คือมีมอนิเตอร์มาโหน่าจะมีสิบคู่ครับ ในช่วงแบบ
ลองไปลองมาครับ
ในช่วงสิบกว่าปีแรกที่เริ่มทำเพลงทำอะไรเงี้ยเปลี่ยนไปน่าจะร่วมๆเกือบสิบคู่จนกระทั่งไม่ถึงจะประมาณแปดอะแล้วก็ช่วงสิบปีหลังเนี่ยเริ่มรู้แล้วชอบยี่ห้ออะไรก็จะมีไอ้ยี่ห้อนั้นนะแต่มีสองคู่ก็คือรุ่นเริ่มต้นกับรุ่นที่มันดีขึ้น เนี่ยมันอาจจะต้องเป็นเส้นทางที่ค่อยๆมาทดลองนะค่อยๆหาตัวเองไปครับ
บางทีฟังแค่แบบ สองสามแบรนด์มันอาจจะแบบยังไม่รู้ว่าชอบจริงไหม
ใช่แล้วแล้วมันอาจจะต้องใช้เวลาที่เราต้องไปทำงานกับมันถึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไง นะครับ
ก็คือลองใช้ไปก่อนนั่นเอง
นะต้องลองใช้ดูครับ
ก็ท้ายนี้ผมอยากให้อาจารย์พีช่วยฝากผลงานหน่อย
ครับก็ search ชื่อผมก็ได้ครับ Peter Sow ทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียน่าจะขึ้นหมดเลยครับ
ครับผม
นะครับ
ก็เพื่อนๆ Music Arms ก็อย่าลืมไปกดติดตามกับเพจหรือว่าโซเชียลต่างๆของอาจารย์พีทนะครับผมสำหรับใครครับที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ให้กับช่อง Music Arms ProAudio ด้วยครับและวันนี้ผมกับอาจารย์พีทก็ลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีคร
ครับ สวัสดีครับ
ับ
Music Arms.